แก้วมาแล้วครับ
เบาเบา
ถ้าเราพูดถึงช้างป่าที่ใช้ชีวิตแบบสุดชิลเนี่ย ต้องยกให้ช้างป่าฝั่งนครนายกพี่สาริกาเขาครับ
ตัวหลังบ้านทางนู้น อ๋อล่อ
เขาป่วนมาก
มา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 
ฟ้าบ่อแจ้งเขาก็บอกกลับ แต่ถ้าช้างฝั่งตะวันออกล่ะต้องยกให้เขาเลยครับ
เร็วเร็ว
แก้วอินดี้นามสกุลแผลงฤทธิ์รายนี้ทั้งฟ้ามืดและฟ้าแจ้งเขาก็ไม่กลับ
มาเร็ว
วุ่นวายกันไปหมดครับ ทั้งเจ้าหน้าที่และอาสา เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการกับแก้วให้สะดวกที่สุด นั่นก็คือการไล่ต้อนแก้วออกจากหมู่บ้านให้ได้ครับ วิธีเดิมๆที่เราเคยใช้บ่อยๆในอดีตก็คือ หยอดมันแก้วตลอดเส้นทางที่แก้วเดิน งานนี้เนี่ย แม่จันเขาจัดให้ครับ หลอกแก้วเดินจากหมู่บ้าน ให้เดินเข้าป่า ยอมเสียมันแก้วเป็นคันรถเลยครับ งานนี้เนี่ย save คน save ช้าง จัดให้เต็มที่เลยครับ